แล้วนี่ก็คือโช้คอันเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนมาใส่ถุงลม2อันนี้นะครับ นี่มันเป็นถุงลมของรถยนต์นะ หลังจากติดตั้งแล้วก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ ติดตั้งลงตำแหน่งเดิมที่โช้คมันเคยอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ท่านอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือเบรกที่ผมทำไว้เพื่อเบรกการดีดการเด้งนะครับ บังคับให้ยุบตัวและก็ยืดได้เฉพาะเท่าที่กำหนดนะครับ มันสำคัญตอนเวลาเราเลี้ยวโค้ง เพื่อไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งยืดเกิน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่ให้หดเกินนะครับคือถ้าไม่ใส่พวกนี้เวลาฝั่งที่ไร้น้ำหนักถุงลมมันก็จะดันขึ้นเยอะนะครับ ฝั่งที่โดนกดมันก็จะยุบมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับรถสามล้อเวลาเลี้ยวโค้งนะครับ เลยจำเป็นต้องใส่ตัวนี้